สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิป และก็สวัสดีน้าๆ ผู้ที่มักในการหาอยู่หากินสู่คู่สู่คนเด้อครับผม มื้อนี้มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าครับ ผมพาน้าๆ มาตกปลาหน้าดินอยู่ไสนี่ <laughs> แก่งคอย มีอ้ายเพิ่นแนะนำมาครับ เป็นหมายธรรมชาติ แต่ว่ามีอันคนดูแลอยู่เนาะ เพิ่นว่า คันน้าๆ ท่านใดอยากมาก็ทักไปสอบถามเพิ่นได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซให้ เป็นบ่อน้อยๆ ครับ บ่อประมาณ 2-3 งานนี่แหละ 2-3 งาน บ่ใหญ่ครับ ช่วงที่อันว่างหั้นนะ 2 มื้อว่างหั้น มื้อวานกับมื้อก่อน อ้ายเพิ่นได้ไปนี่ มื้อละ 10-20 โลเลยเด้ครับ ปลานิล มีแต่ปลานิลไซส์พี่ มัน 4 นิ้ว เอาแบบ 5 นิ้ว 2 โตโล 3 โตโล ประมาณเนี้ย ใหญ่อย่างหลายเลย บ่ฮู้ว่าผมมานี่ตลาดสิยัง สิวายยังเนาะ เดี๋ยวถ้าไปลุ้นกันครับผม นี่ มื้อนี้ อุปกรณ์ หมากเบ็ดที่ผมเตรียมมาเป็นชินุ เบอร์ 0.5 เด้อครับ ใส่สองโตห้อยท้าย แล้วเกี่ยวเม็ดโฟมน้อยๆ เหยื่อก็แบบเก่าครับ รำหาบ นี่ ฟุ้งๆ เลยมื้อนี้ อ้ายลาวบอกว่า มันกินเหยื่อฟุ้งๆ แล้วก็กินไส้เดือนครับ ลาวว่ากินไส้เดือนดี แต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ได้ติดไส้เดือนมา หาบ่ได้ เอ้า สิได้บ่ได้ก็จั่งว่ากันครับผม แค่อ้ายเพิ่นแนะนำมาก็ถือว่า โอ้ ผมขอบคุณหลายๆ แหละครับ เพิ่นได้ปลาหลาย ผมทักหาเพิ่น เพิ่นก็พามาแบบบ่ได้คิดอิหยังเลยนะ เอ้า ถ้าไปลุ้นกันครับผม มื้อนี้อากาศก็บ่เป็นใจเด้อครับ มื้อนี้ เบิ่งฟ้า โอ้ มืดตึบเลย ฝนตกมื้อคืนนี่เบิดคืนเนาะ หว่างเช้าๆ นี่ก็รินมาแหน่หน่อยหนึ่ง แล้วก็เซาแล้ว มันก็บ่อยากเหมาะปานใดแล้วกับการตกปลานิลเนาะ ฟุ้งๆ ยุงหลาย ไม้แรกนี่ตีปั่นใหญ่ๆส่ำหนึ่งก่อนครับ ถือโอกาสออยไปนำ เพราะว่ามาเปิดหมายใหม่ หมายที่อ้ายเพิ่นตกอยู่ฝั่งพู้น แต่ผมยับออกมาตกข้างๆ พี้เนาะ โอ้ย คันยาวซะด้วย ได้บ่ล่ะ <laughs> สิได้ขึ้นไปถางใหม่เด้นี่ พัน เปลี่ยนปิน 1,200 1,200 โอ้ย ปากขาด กินหมิ่น หลุดปึ๊ดโลด เออ มันบ่ติด ติดหรือปากขาดหรือจั่งใด สองแต้มแล้วครับ สองแต้มแล้ว พลาดไปอ่ะ เฮ้ย หลุดว่ะ หึ คือกินจั่งซี้ เอ้า นี่ แนวใดนี่ ฮะ กดค้างไว้เลย ปึ๊บ ใส่ได้ ปากไต่ซะด้วย ติดปากไต่ มาแล้วครับ แต้มแรกแต่เช้าเลยครับ แต่ว่าปลานิลจ่อยเนาะ จ่อยนั่น เป็นปลานิลยาวๆ บ่ได้เอาผ้ามาเลย ลืม อันนั้นเฮาดิ กินไส้เดือนอีหลีวะ กินไส้เดือน กินไส้เดือนจริงพี่ <laughs> แต่งามๆ เลยครับ มันกินไส้เดือนจริงๆ ด้วย ดู ไปแล้ว ไปแล้ว กดเลยนะ หันน่ะ อันนี้กินโฟม ใช่ปะ โฟม สลับกัน แดดมาแล้วนำเลย บ่แดดบ่กินอีหลีตัวนี้ อุ้ย ติดนิดเดียว โอ้ เกาะมาอาจารย์ เกาะว่ะ โอ้ย เออ เกาะที่สอง เกือบหลุด โอ้ย เหนียว เหนียว <laughs> เออ เฮ้ย คือเหนียวหลายแท้ <laughs> เหนียว โอ้ สีชมพูอะ โอ้โห ใหญ่ว่ะตัวนี้ ใส่ใหญ่เลย ไว้มายังฝนตก วันนี้อยู่นี่ปลาคือใหญ่แท้ <coughs> ปลาคือใหญ่
ละจ้า ฝนตกจ้ะมื้อนี้ ตกตั้งแต่เกือบบ่ายโมงอะจ้ะ จนตอนนี้บ่าย 2 กว่าจ้ะ ฝนกำลังเซาตก เปียกเบิดเลย จ้า แล้วจ้า หลังจากฝนตกแล้ว ปลาก็เริ่มกินเบ็ดแล้วจ้า ฝนตกประมาณชั่วโมงกว่าๆ จ้ะ กำลังเซา ปลาก็เพิ่งกินเบ็ด
เหยียบยังเนาะ เหยียบ ยังไงดิ แต่ฝนบ่ตกนี่ มาอีกแล้วครับผม บ่าย 2:35 หยุดตกประมาณครึ่งชั่วโมง ปลากินครึ่งชั่วโมง ว่าหั่นนี่ประมาณสามโต นี่ก็เอาอีกแล้วนี่ โอ้ย ตกจากเกือบบ่ายโมง เที่ยงกว่าๆ ฮอดบ่าย 2 แล้วก็หยุดมาประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ก็บ่าย 2 ครึ่งแล้วก็เอาอีกแล้วนี่ บักอย่างแฮงเลยครับ อยู่ในฮ่มน้อยๆ นี่ สองคน อยู่ในฮ่มนี่เปียกเบิดแล้ว เอาละครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงพอดี เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้ว ก็พอเอาตัวรอดได้ครับ เบิ่งสภาพติล่ะ ฝนตกเบิดมื้อ ตั้งแต่เที่ยงกว่าจนพี้ฮอด 4 โมง ตกแบบตกๆ หยุดๆ แล้วก็ฮอดบ่าย 2 ครึ่งนี่แหละ แล้วก็ยาวมาฮอด 4 โมงเลย มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับผม ถือว่าได้อยู่เด้อจ้า คันผมบ่อยากคิดสภาพแดดๆ เลยนะ แดดๆ แล้วก็ลมเอื่อยๆ นี่ อ้ายเพิ่นก็ได้หลายเด้ครับ นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ ใส่งามๆอยู่นะ ก็พอได้อยู่ มื้อฝนตกพายุเข้าเนาะ 2 4 6 8 10 2 4 5 15 15 แต้ม อ่ะ จั่งใดก็ฝากซอยเป็นกำลังใจให้แหน่นะครับผม กลับไปนี่ไข่แน่นอนแหละ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่นะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม